นี้ก็ดูกันยาวๆเลยนะครับผมมันมีสาระทั้งคลิปเลยนะครับ
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถนะครับจูนแบบละเอียดมากมากมากเลยนะครับผม ก็ จะเป็นการจูนรถแบบ น่าจะเป็นสูตรใหม่เดี๋ยวเราลองไปหาสูตรใหม่กันดูนะครับวันนี้
Okay.
เราจะซื้อรถคันนี้นะ คันนี้เลยซื้อมาใหม่เลยเนี่ย นี่เดี๋ยวขายก่อนนี่ขายไปเลย เดี๋ยวเรากดซื้อมาใหม่เลย นี่เลย ก็มีคนขอมานะครับให้สอนจูนคันนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมาสอนจูนเลยแบบละเอียดมากๆนะ เดี๋ยวเราแต่งเครื่องไปก่อน อันนี้ก็จะใช้เป็นเครื่อง 400,000 นะครับ มันก็แรงมากแล้วก็ คนนิยมใช้กันเยอะนะครับ สำหรับพวกที่อยากแรงๆกันนะ นี่เลยแต่งเต็มเรียบร้อยก็จะได้ 1695 HP นะครับ แล้วก็ เอาแบบไม่ต้องแต่งอะไรกันมากเราแต่งความแรงอย่างเดียวเลย ช่วงล่างก็ โหลดพอประมาณนะครับ โหลดตามใจชอบอ่ะ นี่โคตรเท่เอาแบบนี้แหละไม่ต้องแต่งอะไรมาก กดรีเซ็ตไป เดี๋ยวเราไปจูนเกียร์กันเลยดีกว่า เอาแบบ ความรู้ใหม่เลยนะ
Okay.
ความรู้ใหม่ มันก็จะเหมือนสูตรเดิมอ่ะ เพราะว่าเราหามาแบบ ตายตัวมากๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะดูอันนี้ก่อนนะ ถ้าเอาลงต่ำ เราจะใช้ อันนั้นสูง เอาลงต่ำก็ได้ลงต่ำเลยนี่ต่ำเลย เดี๋ยวเราจะรื้อเกียร์ใหม่เลย ลองดูสูตรใหม่ เอาประมาณนี้ 2.40 เลย นี่จูนสดๆเลยเนี่ย นี่นะครับเราก็จัดตารางไปมั่วๆก่อนนะเราจะดูว่าเกียร์นั้นเกียร์นี้มันวิ่งได้หรือเปล่านะ
Okay.
เดี๋ยวไปดูกันครับ <laughs> อันนี้แบบเรียวๆเลยไม่มีเตรียมเลยเนี่ย มาถึงอัดเลยเนี่ย ไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่า เรียบร้อยเราต้องหาการออกตัวให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวตั้งกราฟิกก่อนเอาแบบต่ำๆเลยนี่เลย
Okay.
อันนี้ก็เหมือนเดิม เพิ่งเข้ารหัสมานะก็ต้องมาปรับแบบนี้ ผมก็ทำเกือบทุกครั้งอ่ะเวลาเข้าออกรหัส เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหเหมือนจะเร็วเหมือนจะเร็ว เอาเป็นว่า burn ยางประมาณ 30% ก็พอนะครับ หรือว่า 50% ก็ได้แล้วแต่เลย เราก็จะมาดูว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่า เราจะไล่อันนี้แค่ 400 เมตรนะ ปาดโอ้โหออกตัวเร็วเกียร์2เร็ว3เร็ว4เร็วมาก5เร็วมาก รู้เรื่อง เร็วทุกเกียร์ เอาลงเอาลงอันบนลงเลย เอาลงประมาณนี้เลย 2.20 เลยนี่ต่ำๆแล้วก็1เร็วแต่อันนี้เอาลงมาเยอะแล้ว เอาลอง30ดูอันนี้ก็ปรับลงมาห่างกันสัก100เลย น่าจะประมาณนี้กำลังดีเท่ากับของเก่าเลยเนี่ยแต่ว่าเราเปลี่ยนกราฟใหม่อันบนสุดอะ แล้วอันนี้อะอันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยลืมแล้ว น่าจะประมาณนี้มันห่างกันราวๆประมาณนี้แหละ แล้วก็เกียร์สี่ มับเอามั่วๆไปก่อนอีกรอบหนึ่งมันจูนประมาณ4รอบประมาณนี้น่าจะลงตัว ถ้าเรา รู้ทักษะนะ ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองสูตรเดิมให้ดูนะครับ แบบเดิมให้ดูมันน่าจะแรง น่าจะแรงกว่า พูดถึงอะ เอาประมาณนี้ไปก่อน ไม่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าออกตัวได้หรือเปล่าต่อเกียร์ดีหรือเปล่า burn ยาง 30-40% นะ นี่เลยเฮ้ยเหมือนจะได้เรื่องเหมือนจะได้เรื่อง เงียบเอาแบบ400 เมตรเลย ปาน เรียบร้อย เฮ้ยเหมือนจะเร็วเหมือนเดิมน่าจะต้อง burn ยาง 50% ปาดโอ้โหสวยอยู่เกียร์2เร็ว3เร็ว4เร็ว5เร็วโอ้โหเร็วบานเลย5เร็ว 3 1เร็วเกียร์1เร็วเกียร์1เร็ว ถ้าย้ายอ่ะย้ายลงมาอีกสัก2 0เถอะ มันเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็เราอยาก burn ยางประมาณสัก 30% นะ มันก็เร็วเร็วเร็ว เร็วมากเร็วมาก3เร็ว จูนไปมั่วๆอีกแล้วเรามาดูกันใหม่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นี่เลยคลิปนี้ก็ดูไปยาวๆนะครับผม มันมีสาระนะ มาแล้ว โอ้โหอืดยังกระเต่าเลยทีนี้นั่นนั่นนั่นโอ้โหแทบไม่ต้อง burn ยางเลยทีนี้ burn สัก 30% ดู เรียบร้อยปอนปอนปอนโอ้โหสวย เกียร์2สวยเกียร์3โอ้โหสวยเลยเกียร์4สั้นไปเกียร์5สั้นไป เกียร์6ก็สั้นไป เกียร์7ก็โอ้โหไม่ได้เลย4 5 6 4 5 6เกียร์4เกียร์5เกียร์6ถอยกันยาวๆเกียร์4มันยังเร็วมันยังช้ามันยังช้ามันยังช้า เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยเอาบนขึ้นหน่อย สัก5ปาดปาดปาด4เกียร์5เกียร์5ถอยมาถอยมาเยอะๆนี่เลยเกียร์6เกียร์6ถอยมาอีก95 75อันนี้ก็60ท้ายเกียร์ท้ายเกียร์ต้องท้ายพายุเอาสัก50ฮ่า ได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย ดูแปลกๆไงไม่รู้ น่าจะได้อยู่ มับ เอาไม่ขึ้นถนนล่ะมาแล้ว โคตรเสียวอ่ะ ตานี้แหละเกือบจะได้แล้วปาด 30-40% เบิร์นยาง เรียบร้อย ปันปัน ปันสวย เกียร์2เกียร์3โอ้โหโคตรสวยอ่ะ เกียร์4โคตรอืดเลย <laughs> เกียร์4อืดมากเอาไว้ดันโลแล้วกันเกียร์5อืดมาก สวยเลยอย่างเงี้ย เกียร์ไว้กดสลับเลย เอาไว้กดสลับทางยาวนะ เดี๋ยวเราจะดู400เมตรนะมันจะวิ่งจบ3เกียร์เปล่า อ๋อโนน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  ปาด2เกียร์2เหมือนจะเร็ว เกียร์3เกียร์4 2 3 4เกียร์2 3เกียร์4เอาขึ้นหน่อย5 6นี่ก็ต้องหนักหนักหนักบานเลย เอาไว้ดันโลนี่มาไว้กดสลับนี่ประมาณนี้เลยเกียร์ก็น่าจะประมาณนี้นะ ปาดปาดปาดได้เลยเดี๋ยวเราไปดูสนามนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเอารถไปแข่งด้วยเกียร์ก็ประมาณนี้นะเพลินๆเลย ปูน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  ปาน2สวย3สวย โอ้ยเกียร์4สวยอยู่นะ ได้อยู่ เวลาเหรอคันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยน่าจะวิ่งอยู่ น่าจะวิ่ง 7.8 หรือว่า 7.9 นี่แหละ มันต้องลง7วิแน่นอน หรือว่าไม่ถึงฮะ โอ้โหเกียร์5ดันโลอ่ะมันก็จะช้าๆหน่อยแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยดีกว่า เบิร์นยางไปก่อนครับ 30% เลย เผื่อๆหน่อยนี่เลย ปั้นเกียร์ดีเลยครับเกียร์ดีเลย ปั้นโอ้โหออกตัวยังกระเต่าคาน ฮะ 8.4 เลย สงสัยจะไม่ได้วิ่งเลข7แล้วแหละ เบิร์นยาง 30% เรียบร้อย ปันปันปัน ปัน 3 4เหมือนดูช้าๆเนาะ โอ้โห 8.25 เลย เหมือนมันจะวิ่งเร็วสุดแล้วนะ อีกสักรอบอีกสักรอบ <laughs> พัน ปานโอ้โหย เบิร์นยางเยอะเกินไป เฮ้ย 8.20 มันก็น่าจะวิ่งประมาณนี้นะ 8.20 นะ เดี๋ยวลองดูโหมด drift ดู โหมด drift จะลง7หรือเปล่า ปาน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  ปาน ลง7หรือเปล่ามาดูกันนะครับ เหมือนจะไม่ ไอ้ ลงนี่หว่าลง ก็ได้ประมาณนี้แหละ 8.20 นะ แล้วดันโลมันจะวิ่งเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราใช้มือกดสลับนะครับ เนี่ยแต่ว่าเกียร์1เกียร์2เกียร์3นี่สับเกียร์ดีนะ สับเกียร์นี่สวยเลยตามเป้าที่ต้องการเลยแต่ว่าเกียร์5เกียร์6เกียร์7นี่มันจะหนักๆหน่อยเพราะว่าเอาไว้ดันโลนะครับคันนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับเอาไว้ดันโลอ่ะ เดี๋ยว burn ยางก่อน เราจะใช้นิ้วในการกดสลับนะไม่รู้จะวิ่งสักเท่าไหร่มันต้องมี700เพราะว่าคันนี้มันแรงอยู่นะ ปาด <laughs> สวย เดี๋ยวเราตั้งรถให้ตรงก่อนเราจะกดสลับกันยาวๆเลย สวย ไปแล้วเดี๋ยวขอกดสลับกันเด้อ วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่762นะครับผม762นะครับมันก็ประมาณนี้แหละ คันนี้ น่าจะสุดๆของมันแล้ว แต่ว่า ถ้าใช้ auto click มันก็จะแรงกว่านี้นะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้วิ่งทางสั้นให้ดูเลยกดสลับไม่รู้วิ่งเท่าไหร่ เกียร์คันนี้ก็ ประมาณนี้นะ นี่เลย อันนี้ก็แคปไว้เลยเกียร์นี้ก็น่าจะสมบูรณ์นะ สมบูรณ์แล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูอีกเกียร์หนึ่งดีกว่า เอาละครับ สูตรเกียร์นี้ก็จะเป็นสูตรเกียร์อันเก่านะครับผม ก็ไล่อันบนสุดหาการออกตัว เรามาดูกันมันจะวิ่งใกล้เคียงกับสูตรใหม่ที่เราหาเปล่า 8.20 นะ โอ้โห ออกตัวสวย โอ้โห แรงอยู่ แรงอยู่ วิ่งเท่าไหร่มาดูกัน โอ้โห ก็วิ่งประมาณนี้นะครับผม 8.20 นะครับผม ก็เรากลับมาใช้สูตรเกียร์เดิมกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ไม่ต้องใช้สูตรใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูอีกสักรอบ ดูอีกสักรอบ อาจจะมีผิดพลาด เอาเบิร์น 50% อันนี้มากดอันนี้ดีกว่า เป็นกดโหมดดิฟอ่ะ เราออกตัวให้ได้อย่างเดียว ป๊าด โอ้โห ไปแล้ว น่าจะมี 7.9 กว่า ใช่ไหม อ้าว 7.80 เลย ทำไมมันแรงจังเลย เรากลับมาใช้สูตรเกียร์กันเดิมกันดีกว่านะครับ แบบเดิมดีสุดแล้ว ผมนี่ค้นหามาจบแล้ว เราแค่ไล่อันบนสุดอย่างเดียวนะครับผม
Okay.
เอาละครับ สูตรจูนเกียร์อันเก่าก็จูนประมาณนี้นะครับผม R8 เครื่อง V10 1695 HP ก็จูนประมาณนี้นะครับ สูตรอันเก่าก็ประมาณนี้เลย ไล่อันบนสุดหาการออกตัวอย่างเดียวเลย อยากจูนคันไหนก็เอาสูตรนี้ไปใช้เลยไล่อันบนสุดอย่างเดียว แล้วก็จูนเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะ แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละคนเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ความเร็วท้ายก็น่าจะมี 780 790 ให้เห็น ถ้าเรากดสลับกันเร็วๆนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ